แต่แป้งบนถาดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็เพื่อที่เวลาหมุนแป้งโดนัทแล้วเนี่ยแป้งติดถุงมือพันเละไปหมดถ้าเกิดลูกค้ามายืนดูน้องทอดแล้วเห็นรอยลักษณะคล้ายอุ้งเท้าแมวอยู่บนถาดเนี่ยแมวไม่ได้มาเดินนะคะมันคือรอยมือของบูมเองค่ะ นอกจากท่าสะบัดน้ำมัน
เมนูวันนี้ก็เห็นเพื่อนทำให้ลูกสาวนะ ชมพู่ค่ะ กินใครชอบกินผลไม้กินผักเนี่ยมาทางนี้แน่นอน อร่อยค่ะ ชมพู่เนาะ อันนี้หวาน ผลไม้แล้วก็ ผลไม้อีกแล้ว แต่มันเป็นกาโตะนะคะ รสนี้ของข้าวชอบ เพราะว่ามันเป็นลิ้นจี่ อร่อย มาเดี๋ยวนี้มีกาโตะใหม่นะกาโตะแบบ ส้มกาโตะแตงโมกาโตะอันนี้กาโตะสตรอเบอรี่องุ่นเมลอนนู่นนี่นั่น <laughs> ป้าเคยมาซื้อ KFC ให้หนูกิน
ตามติดโอ่งอะนะ
หนูจำได้ป๊าป๊าเคยมาซื้อ KFC ให้หนูกิน ตอนป.1 ป.2 แล้วก็ยังจำได้อีก และอะไรของเกมเนี่ยมันจะเด้งอะไรกันนะกันนะโอ้ย ได้เงิน โอ้ ทุกคนของข้าได้ระเบิดในเกมค่ะ เกินไปเปล่า ต่อไป ไม่ได้เงินน่ะ <laughs> อาจจะขอโทษนะคะที่ช้าเพราะว่าเกมนี้ หยุดบอร์ดได้ค่ะต้องกดตรงนี้อย่างเดียว ส่วนข้าวก็ กลับจากโรงเรียน ก็กินกาโตะใช่ไหม แล้วก็ ผลไม้ <laughs> มีความสุข มีเล่ มีแตงโม มีน้ำประปา มีโค้กคุณแม่ มีหลายอย่างให้กินมากค่ะ แต่น้ำประปาไม่เอานะมันเป็นอะไรสักอย่างอะโซดาหรือเปล่า มันเป็นโซดา โซดา มันคืออะไรอันนี้ลูกอันนี้คืออะไร หนูมองของข้ามองเป็นมะกอก
ส้มค่ะลูก
อ๋อ ส้ม
โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอามานี่ โอ้ยกับมะนาว เอาหลอดมานะหลังหลอด
หลอดไม่มีค่ะ
บอกครับบอก
หลอดไม่มี หยุดปุ๊บเราจะตุย และคุณมันก็จะหัวเราะเยาะ เอ้ย คือ เห็นไหมมันหัวเราะ โหอุตส่าห์หลบได้โหเอ้ย มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะพอเล่นเกมนี่มันหัวร้อน ได้เงินมา398ค่ะ สร้างต่อเลย คุณแม่ที่นี่มันโดนแรคคูนยึดไปหมดแล้วค่ะ คุณแม่คะหนูว่าหนูไม่อยากเล่นอันนี้แหละหนูไปโหลด Talking Tom อันใหม่
โอ้ยโอ้ยน้องชมพูน้องชมพู เห็นไหม
ค่ะ ได้ค่ะ บ๊ายบาย